คุณผู้ชมคะศิษย์เก่าของเราวันนี้ พาคุณผู้ชมมาที่ ร้านเค้กคุณหนูค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับเพชรพิชิตทองสาครับ
ค่ะนิดวัชรีทองสาค่ะ
คุณเพชรจำได้ไหมคะ ว่าตอนเรียนเรียนรุ่นไหนจบสาขาอะไร
วิทยาการจัดการแต่ผมเรียนกสพปเรียนเสาร์อาทิตย์
อ๋อ เหรอ
น่าจะ
จบปีสี่สามสี่สี่อะค่ะปี
สี่
น่า
เดียวกันเรียนเรียนรุ่นเดียวกันแล้วก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
อืม แล้วก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเรียนกสพปรู้สึกสองปีครึ่งจบ
ค่ะ
อืมจบปตรี
อืม ตอนนั้นเรียนกับอาจารย์อะไร แล้วจำอาจารย์อะไรได้เป็นพิเศษบ้างไหมคะ
อืมนึกไม่ออกอ่ะ
ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ไปเรียนทุกวันเนอกส่วนใหญ่ก็คือแค่สองวันเสาร์อาทิตย์
แค่เสาร์เออเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่คนทำงานเนี่ยถ้าเรียนเสาร์อาทิตย์จะเป็นคนทำงานจะเยอะ
รุ่นนั้นหลายคนไหมคะ
ยี่สิบกว่าคนนะที่จำได้ถนัดถนัดก็มีพี่ชิง นาวาเอกพิสิทธิ์กุลวณิชตอนนั้นเรียนเรียนรุ่นเดียวกัน ตอนนั้นท่านเป็นผบอยู่ค่ายเทวพิทักษ์
ตอนที่เรียนมีอาจารย์ที่ชื่นชอบไหมคะ
อืมนึกชื่อไม่ได้อะจำหน้าแกได้แต่นึกนึกชื่อไม่ออก
ก็พอจะเข้าใจละค่ะ ว่าจบมานานแล้วอะเนอะ แล้วช่วงที่เรียนอยู่ เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศมหาวิทยาลัยในช่วงนั้น
สนุกค่ะสนุก
หนุกดีไหม
คือส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ทำงานแล้วแล้วก็มาเรียนต่อมาเพื่อเอาวุฒิปริญญาตรีให้จบอะค่ะส่วนใหญ่ก็จะช่วยเหลือกัน ก็ก็ดีค่ะน่ารักทุกคนน่ารักหมดเลยค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้ประกอบอาชีพอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของกิจการร้านเค้กคุณหนูอะค่ะ คือนิดจะมารับช่วงต่อเป็นช่วงเจนที่สองเอ่อเจนแรกคือร้านเค้กคุณหนูเนี่ยทำมาประมาณสิบห้าปีละเอ่อรุ่นแรกนี่คือเหมือนกับนิดกับพี่สาวอ่ะจะจะหุ้นกันทำแต่ทีนี้ว่าช่วงนั้นน่ะนิดจะท้องลูกคนที่สองก็เลยก็เลยต้องขอเวลาดูแลลูกก่อนแป๊บนึงอ่าแล้วก็ระหว่างนั้นพี่สาวก็ทำมาตลอดพอมาช่วงหลังๆเนี่ยพี่เขาต้องไป อ่าทำหน้าที่ของเขา ก็เลยยกร้านกลับมาให้เราบริหารจัดการต่อค่ะแต่ว่าร้านเค้กคุณหนูเนี่ยมีประมาณสิบห้าปีละ
อืม
มีมาสิบห้าปี
สูตรยังเหมือนเดิมทุกอย่างยังเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมแต่หน้าตาเค้กอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยเพราะมันทันสมัยขึ้น
ค่ะคือเราก็พยายามปรับปรุงสูตรแล้วก็ปรับปรุงเอ่อรูปแบบการแต่งเค้กให้มัน
อืม
เข้ายุคเข้าสมัยมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยค่ะ
แหม่ หน้าตาเค้กมันน่ารับประทานจริงๆเลยค่ะ แบบนี้เจชอบทราบว่าเรียนบริหารทรัพยากรมนุษย์ แล้วเอามาใช้อะไรยังไงกับร้านได้บ้าง
ก็ ก็ได้นะเพราะว่าเวลาลูกค้ามาแต่ละคนเนี่ยบางทีเราก็ ก็ต้องสื่อสารกันนะคะแต่ละคนแบบเอ่ออยากได้แบบนั้นแบบนี้แบบเอ่อเราก็ดึงดึงวิชาความรู้ที่ได้มาเนี่ยมาแบบมาตอบคุยมาตอบคำถามอะไรอย่างนี้ได้บ้างนะคะ
คุณเพชรไม่ได้ทำอาชีพเดียวด้วยนะ
ตอนตอนนี้อยู่ทำงานอยู่ดีเทลลอดครับ อยู่แผนกครัวแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำครัวนะเป็นทำงานเกี่ยวกับเอกสารของครัว
อืม
แล้วก็
อืม
ไอ้ที่ทำแต่งเกมบางทีมันคิดขึ้นมาเองได้มันแล้วมันก็มือมันก็ไปของมันเองโดยโดยไม่รู้เหมือนกัน
ว้าว อ้าวให้ฝากอะไรถึงอาจารย์หน่อยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านนะคะที่ที่ได้อบรมสั่งสอนทำให้เราได้มีวิชาความรู้ติดตัวแล้วก็มาประกอบอาชีพได้แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับในชีวิตประจำวันแล้วก็ในชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวได้ได้ได้เยอะเลยค่ะตอนนี้ร้านเค้กคุณหนูก็ตั้งอยู่ตรง ซอยเซเว่นวัดใหม่ค่ะเข้ามาในซอยตรงเซเว่นสักประมาณสองร้อยเมตรนะคะ